It's not a game, it's a rage thing.
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านพบกับผม SALVIA the Magician วันนี้ผมจะมาสอนท่าแฟนไพ่ท่าหนึ่งนะครับเป็นท่าที่มีประโยชน์มากมีชื่อว่า Giant Fan นะครับหรือว่าการแฟนไพ่เป็นรูปพัดขนาดใหญ่นะครับ ท่านี้มีประโยชน์มากนะครับเพราะว่าไพ่ ที่เราแฟนออกมาเป็นรูปพัดนะครับ สามารถที่จะใช้งานแบบพัดได้จริงๆนะครับ ใช้พัดคลายร้อนได้นะครับ เย็นมากเลย เพราะว่าอยู่ในห้องปรับอากาศนะครับ เย็นจริงๆนะเนี่ย สิ่งที่คุณต้องมีคือไพ่ Bicycle นะครับหรือว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ในเทคนิคนี้ผมแนะนำเป็น Bicycle จะดีที่สุดนะครับเพราะว่าตัวไพ่นั้นมีความหนาไม่มากนะครับมีความบางเหมาะสมที่จะใช้ move ที่เรียกว่า Faro Shuffle นะครับถ้าใครยังไม่มีไพ่ Bicycle นะครับเหมือนเดิมนะครับผมวางลิงก์สั่งซื้อไว้ ใต้วิดีโอตัวนี้นะครับตรงคำอธิบายประกอบคลิกเดียวถึงสินค้าเลยนะครับจาก Shopee หรือ Lazada ก็แล้วแต่ ร้านที่ผมหาได้ในราคาถูกแล้วก็เป็นของดีนะครับเป็นของแท้นะครับเป็นไพ่แบบนี้นะครับไพ่ที่นักมายากลทั่วโลกนิยมใช้นะครับ ก่อนที่คุณจะ เรียนท่า Giant Fan นะครับคุณจะต้อง ทำท่า move หนึ่งให้ได้ก่อนนะครับซึ่งเป็นเทคนิคย่อยในท่า Giant Fan นะครับถ้าคุณมีไพ่แล้วไปเรียนกันได้เลยครับ ท่านี้มีชื่อว่า Faro Shuffle นะครับมีทั้งหมด4แบบนะครับ Faro Shuffle One Hand Faro Table Faro Shuffle One Hand Table Faro ทั้ง4ท่าไม่มีท่าไหนยากง่ายกว่ากันนะครับ มันแค่แยกย่อยตามลักษณะการใช้งานของมันเท่านั้นเอง Move ของ Faro Shuffle นะครับ หลักๆคือการแบ่งไพ่เป็น2กองเท่าๆกันนะครับ ตรงนี้เน้นย้ำว่าต้องเท่าๆกันสำคัญมากนะครับ ไพ่สำรับหนึ่งมี 52 ใบ ถ้าคุณจะ perform move ที่ชื่อว่า Faro Shuffle คุณจะต้องแบ่งครึ่งออกมาให้ได้กองละ 26 นะครับ รวม 2 กองเป็น 52 นะครับ เพราะไพ่จะต้องสับกันซ้อนใบต่อใบนะครับ หลังจากสับเสร็จแล้วมันจะซ้อนกันใบต่อใบนะครับ แล้วเราถึงจะ perform Giant Fan ได้นะครับ ไปเรียนกันเลยครับ แบ่งไพ่ออกมาเท่าๆกันนะครับ ในกรณีที่เราใช้ท่า Faro Shuffle นะครับ ไพ่ที่เราแบ่งออกมานะครับ จะต้องเท่ากันเป๊ะเลย สำรับหนึ่งมี 52 ใบ เราจะต้องแบ่งออกมาได้กองละ 26 นะครับ ถามว่าเราจะแบ่งให้มันเป๊ะอย่างนั้นได้ยังไงนะครับ ก็ฝึกแบ่งบ่อยๆนะครับ กะด้วยสายตาเอานะครับ เท่ากันแน่นอนนะครับ แบบนี้นะ มือนะครับ มือขวานะครับ จับ แบบ dealer grip นะครับ แต่ว่า จับ ให้ ตัวไพ่นะครับ หันออกไปทางด้านหน้านะครับ ปกติจับแบบนี้นะครับ Mechanic Grip Dealer Grip นะครับ แต่แบบนี้ จับแบบ Middle นะครับ ไพ่หันออกไปทางด้านหน้า แบบนี้นะครับ แต่นิ้วก้อยประคองไว้ตรงกันข้ามนิ้วชี้แบบนี้นะครับ สองนิ้วนี้อยู่ ทางด้านขอบไพ่นะครับ ตรงกันข้ามกับนิ้วโป้งนะครับ มือนี้ก็เช่นกันนะครับ แต่มือนี้นิ้วก้อยไม่ต้องอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ใช้ตัวขอบไพ่ชนกับขอบไพ่ตรงนี้นะครับ นิ้วชี้นะครับ แตะ ขอบ ของทั้งสองกองนะครับ ลองใช้นิ้วชี้ลูบดูนะครับ ตรงบริเวณขอบไพ่ที่แตะกันนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันเรียบเนียนเป็นผืนเดียวกันนะครับ ไม่สะดุดนะครับ แปลว่าใช้ได้นะครับ หักนะครับกองไพ่ทั้งสองนะครับ เข้าหากันแบบนี้นะครับ และหักเข้านะครับ เบาๆนะครับ ออกแรง นะครับ ออกแรงกด สำหรับไพ่ทั้งสองเข้าหากันนะครับ ไพ่ มันจะสับกันโดยอัตโนมัติ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ทีละใบนะครับ ผมทำให้ดูช้าๆนะครับ ช้าๆไม่ได้นะครับ มัน เทคนิคนี้มันจะไปเร็วนะครับ ไพ่มันก็จะซ้อนกันใบต่อใบนะครับ ถ้ามันไม่ซ้อนกันใบต่อใบก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ถึงมันจะไม่ซ้อนกันใบต่อใบแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมทำแล้วมันไม่ซ้อนกันใบต่อใบ แบบของผมอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะ2ใบขั้นอยู่อะไรแบบเนี้ยไม่ perfect faro ก็ไม่ต้องกังวลนะครับไม่เป็นไรนะครับ ขอให้มัน ไม่ เหลื่อมกันมากนะครับแบบ3ใบ5ใบอย่างนั้นนะครับแบบซ้อนกัน2ใบมีสัก ใบหนึ่งที่มันซ้อนกัน2ใบอย่างนั้นไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าจะให้ดีก็ให้ perfect แบบนี้นะครับ ไพ่โปรดสังเกตนะครับใบล่างนะครับของกองล่างนะ จะอยู่ข้างหน้าแล้วก็ อีกใบหนึ่งข้างหลังนะครับก็จะอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะครับ กองนี้จะถูกสอดอยู่นะครับ มันจะไม่หล่นนะครับ เลื่อนนะครับเลื่อนกองนี้ออกมานะครับ เลื่อนมาให้เป็นแบบนี้นะครับ รูปทรงเป็นแบบนี้เราจะถือได้ คราวนี้ไพ่มันก็จะไม่หล่นแล้วนะครับเวลาแฟนให้แฟนตรงจุดตัดนะครับของมุมฉาก ที่เราให้กองไพ่เหลื่อมกันนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับใช้นิ้วโป้งแฟนออกไปนะครับ แฟนออกไปให้เป็นรูปพัดนะครับ เสร็จแล้วก็ตบไพ่ทั้งหมดกลับเข้ามานะครับถ้าเป็นไพ่ใหม่มันจะหลวมนะ ไพ่ใหม่มันจะลื่นหลุดง่ายนะไพ่มันยังลื่นอยู่นะครับถ้าเป็นไพ่เก่ามันจะเกาะแน่นกว่านะครับ ตบกลับเข้ามาให้มันแน่นนะครับ ตบเข้ามา แบบนี้นะครับทั้งกอง แฟนของเราจะเล็กลงนิดนึงนะครับแต่ว่าแข็งแรงขึ้นแน่นขึ้นนะครับเวลาพัดจะไม่หล่นนะครับ แบบนี้นะครับ เย็นสบาย ตอนเก็บมี2แบบนะครับเก็บแบบ ทีละครึ่งวงกลมนะครับเก็บด้านบนก่อนนะครับรวบออก นะครับจะเหลือ แฟนเล็กๆอยู่ด้านล่างนะครับมินิมินิน่ารักนะครับ แล้วก็เก็บนะครับเอามารวมกันนะครับ การเก็บแบบที่2คือการเก็บแบบ riffle นะครับหรือว่าเก็บแบบนักพนันนะครับ ใช้มือรวบพัดทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับ ดัน ทั้งสองกองนะครับย่อให้เล็กลงพอที่จะให้มือครับจับขอบทั้งสองกองได้นะครับ แล้วก็ riffle นะครับ จะเป็นอันเสร็จพิธีถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบและหลงใหลศาสตร์แห่งความลี้ลับของมายากลนะครับกด Subscribe ช่อง SALVIA the Magician ไว้เถอะครับมีกลง่ายๆที่ผมนำมาสอนให้คุณเอาไปเล่นสนุกกับเพื่อนๆได้นะครับและตอนนี้ผมเปิดรับสมาชิกรายเดือนนะครับมีคอร์สสอนมายากลไพ่นะครับเบื้องลึกให้คุณได้เรียนรู้อย่างลึกซึ้งนะครับกับศาสตร์แห่งมายากลนะครับรู้เรื่องมายากลโดยนักมายากล Until next time.